พรรคอื่นนะครับ ก็อยู่ที่ว่าที่ประชุมจะเสนอกรรมการบริหารพรรคอื่นเนี่ยจำนวนกี่ท่านนะผู้เสนอชื่อเสนอจำนวนนะครับท่านจะต้องเข้าไปกดนะ เช่นท่านกดหนึ่งถึงยี่สิบสองสมมติอย่างนี้นะเบอร์สอง ท่านจะต้องลงจากโพเดียมลงจากสแตนนะครับเพื่อที่จะเข้าคูหานะครับก็ขออนุญาตเรียนนะท่านสื่อผ่านเครื่องลงคะแนนอิเล็กทรอนิกส์นะครับอย่างเป็นทางการซึ่งก็ต้องขอขอบคุณนะก็จะดูแลนะเพื่อทำให้ ทุกๆระเบียบวาระการประชุมทุกๆการดำเนินการของในวันประวัติศาสตร์ของพรรคเพื่อไทยวันหนึ่งของเรานะครับและก็จะมีการเลือกกรรมการภาพสมาชิกพรรคของเราได้สองฝั่งเลยนะครับมีฝั่งนี้ด้วยแล้วก็ฝั่งนี้ด้วยนะครับวันนี้มีท่านสมาชิกสภาผู้แทน ก็มาร่วมนะครับในการประชุมวันนี้ด้วยนะครับเราขออนุญาตตรวจสอบนะองค์ประชุม ต้องขอขอบคุณท่านสื่อมวลชนนะครับวันนี้ก็รับเมื่อได้จำนวนผู้เข้าประชุมเรียบร้อยนะครับผมขออนุญาตเริ่มต้นนะครับในการสี่สิบสี่ของข้อบังคับพรรคเพื่อไทยพศสองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ดได้แก่ หนึ่งร้อยห้าสิบคนจึงจะถือเป็นองค์ประชุมใหญ่วิสามัญครั้งที่หนึ่งทับสองพันห้าร้อยวิธีการลงคะแนนด้วยเครื่องลงคะแนนแบบอิเล็กทรอนิกส์นี้จะอธิบายรายละเอียดให้สมาชิกได้ทราบอีกครั้ง
รวมกันแล้วไม่เกิน ยี่สิบเก้า ท่าน แต่วันนี้โดยรวมเราก็จะเลือก
แก้ไขข้อบังคับพรรคเพื่อไทยพศสองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ดนะครับ เห็นด้วยทุกท่านนะครับเป็นเอกฉันท์นะครับ